สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Terror Train เป็นหนังระทึกขวัญสัญชาติแคนาดา ที่บอกเล่าเรื่องราวของนักศึกษากลุ่มหนึ่ง ที่ได้จัดงานปาร์ตี้บนรถไฟในธีมฮาโลวีน แต่กลับพบว่าเพื่อนของเขาถูกฆ่าไปทีละคน และอาจจะมีฆาตกรแฝงตัวอยู่ที่นี่ โดยที่พวกเขาน่ะไม่รู้ตัว ในมหาลัยได้มีการจัดรับน้องใหม่เข้าสู่ชมรม เฟรชชี่คนหนึ่งที่มีชื่อว่าอาลาน่าต้องเข้าร่วมกิจกรรมที่จัดขึ้นโดยรุ่นพี่สองคนที่มีชื่อว่าด็อกและก็โม เธอแค่ต้องทำตามแผนในการกลั่นแกล้งเด็กเนิร์ดที่มีชื่อว่าเคนนี่ ตอนแรกอาลาน่าค่อนข้างจะลังเล แต่มิสซี่เพื่อนสนิทของเธอรวมไปถึงโมน่ะก็ได้ช่วยโน้มน้าวเธอจนได้ ด็อกก็สั่งให้อาลาน่าน่ะไปซ่อนอยู่หลังเตียง ในขณะที่โมพยายามจะพาตัวของเคนนี่เข้ามาในห้อง โดยหลอกว่ามีสาวสวยน่ะรออยู่ข้างใน แต่เธอเนี่ยก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไง ก็เลยยอมเข้าไปห้องแล้วก็หลบหลังเตียง เมื่อเคนนี่เข้ามาในห้องอาราน่าเนี่ยก็บอกให้เขาจูบกับผู้หญิงที่อยู่บนเตียง ซึ่งที่แท้จริงแล้วเป็นศพที่ด็อกนำมาวางไว้ เมื่อเคนนี่เริ่มจูบเธอ ทุกคนเนี่ยก็เดินเข้ามาในห้องพร้อมกับไฟฉายและก็มือถือเพื่อจะมาถ่ายคลิปเอาไว้ เคนนี่มีอาการหวาดกลัวอย่างหนัก ก่อนจะมีรถพยาบาลมารับเขาเพื่อจะไปรักษาที่แผนกจิตเวช อาลาน่านะก็อยากบอกกับหมอเรื่องที่พวกเขาน่ะทำ แต่ว่าก็ถูกด็อกนะขู่ไว้ว่าถ้าบอกไป เขาจะไปแจ้งตำรวจ และก็บอกว่าทั้งหมดเนี่ยคือฝีมือของเธอสามปีผ่านไปมีการจัดปาร์ตี้รับน้องขึ้นอีกครั้งหนึ่ง โดยที่ประธานรุ่นนั้นกำหนดให้ทุกคนแต่งตัวในธีมฮาโลวีน และพวกเขาก็จัดงานปาร์ตี้กันที่รถไฟ ที่สถานี อาลาน่านั้นก็ได้แต่งตัวเป็นโจรสลัด มิสซี่ก็แต่งตัวเป็นแม่มด แจ็คสันแต่งตัวเป็นมนุษย์กิ้งก่า และเอ็ดเนี่ยก็แต่งตัวเป็นตัวตลก พร้อมด้วยซีโมน หุ่นหญิงสาวคู่ใจของเขา ตอนนี้อาลาน่าเนี่ยกำลังคบอยู่กับโม ส่วนทางฝั่งของมิสซี่ก็กำลังคบอยู่กับด็อก ก่อนทุกคนจะขึ้นไปที่รถไฟ ประธานรุ่นน่ะก็ได้บอกกติกาของงานเลี้ยง ขณะที่อาลาน่านั้นกำลังขึ้นรถไฟ เธอน่ะกลับเห็นมาสคอตกระต่ายอยู่ข้างหลัง ก็เลยหันไปถามโมว่าใครที่อยู่ในชุดมาสคอตนั่น แต่เมื่อโมหันไปดูเขากลับไม่เห็นมาสคอตตัวนั้นเลย และทันใดนั้นอาลาน่าเนี่ยก็กลับไปที่รถบัสเพื่อจะไปหยิบหมวกที่เธอน่ะลืมไว้ เมื่อไปถึงเธอก็พบกับนักมายากล เธอเข้าใจผิดว่าเขาน่ะเป็นคนยกกระเป๋า ก็เลยขอโทษแล้วก็บอกว่าจะทำให้ตัวเองหายไปทันที ก่อนจะใช้ผ้าคลุมปิดหน้าและก็หายตัวไปในพริบตา อาลาน่ากลับไปหากลุ่มเพื่อนในขณะที่ทุกคนน่ะกำลังวุ่นวาย เพราะว่าเอ็ดพยายามจะพาซีโมนน่ะไปหลอกคนอื่นให้กลัว แจ็คสันก็เลยแย่งตัวมันมาแล้วก็วิ่งหนี เอ็ดพยายามจะวิ่งเพื่อนำของแรกกลับคืนมา แต่ว่าทันใดนั้นเขาก็ถูกแทงจากข้างหลัง แมรี่เห็นภาพที่เขาโดนแทงนั้นก็คิดว่าคงจะเป็นแค่การแกล้งกันเล่น และกันในขณะที่แจ็คสันนำหุ่นซีโมนน่ะขึ้นไปที่รถไฟ ก็ได้มีใครบางคนน่ะกำลังลากร่างของเอ็ดอยู่ หลังจากที่ทุกคนน่ะขึ้นรถไฟเรียบร้อย เซดี้พนักงานคนใหม่บนรถไฟน่ะก็ใช้วิทยุสื่อสารบอกให้รถไฟน่ะเริ่มเคลื่อนตัวได้ ขณะที่รถไฟน่ะออกจากสถานี ร่างของเอ็ดที่นอนจมกองเลือดอยู่ที่พื้นและก็ชุดของเขาน่ะก็ถูกขโมยไป ตอนนี้ฆาตกรน่ะได้แฝงตัวกับนักศึกษาแล้วพร้อมกับใส่ชุดของเอ็ดขณะที่อาลาน่าเนี่ยกำลังเดินอยู่ เธอนั้นก็เจอเข้ากับฆาตกรแล้วก็เข้าใจว่าคือเอ็ด เขาเดินเข้าไปใกล้เธอก่อนจะหยิบมีดเนี่ยขึ้นมา แต่ว่าเธอเนี่ยก็เข้าใจว่าเป็นแค่การแกล้งกันเล่น เธอก็เลยเดินต่อไปแล้วก็ไม่สนใจอะไร แต่ว่าสุดท้ายเธอเนี่ยก็รู้สึกแปลกๆ ที่บาร์เพชรก็คุยกับอาลาน่าแล้วก็ถามถึงเอ็ด อาลาน่าเลยบอกว่าตอนนี้เขาน่ะแค่กำลังตามแกล้งคนอยู่ เพชรเนี่ยก็ถ่ายเซลฟี่กับเธอ ก่อนเดินไปที่ห้อง วี ไอ พี นักมายากลเนี่ยก็ได้เข้ามาหาอาลาน่าแล้วก็บอกว่าเขาอยากจะเลี้ยงเครื่องดื่มเป็นการไถ่โทษอีกครั้งหนึ่ง และทั้งคู่เนี่ยก็คุยกันอย่างถูกคออาลาน่าก็เลยถามถึงเรื่องที่เขาสามารถหายตัวได้ นักมายากลก็เลยบอกว่าถ้าเขาบอกเธอแล้วก็เขาจำเป็นต้องฆ่าเธอทิ้ง หลังจากนั้นเธอเนี่ยก็ถามกับแจ็คสันว่าโมเนี่ยอยู่ไหน และเธอก็ได้คำตอบว่าเขาอยู่ห้อง วี ไอ พี ก็เลยมุ่งหน้าไปที่นั่น เมื่อไปถึงกลับเจอโมนอนอยู่ที่พื้นโดยที่มีรอยเลือดที่คอ ขณะที่เธอเนี่ยกำลังตกใจ ด็อกก็เดินมาพร้อมกับมือถือที่กำลังจับภาพเธออยู่ และนี่ก็เป็นแค่แผนการแกล้งเธอเท่านั้น อาลาน่านะก็บอกให้ด็อกลบคลิปไป แต่ว่าเขานะก็บอกว่าจะเก็บมันไว้ ในขณะเดียวกันฆาตกรนะก็ไปห้องน้ำพร้อมกับแจ็คสัน และก็ฆ่าเขาโดยการใช้หัวนะโขกกับกระจก ขณะที่มิสซี่กับด็อกนะกำลังอยู่ด้วยกันในห้องส่วนตัว ประธานรุ่นนะก็เข้ามาตามให้พวกเขาไปดูโชว์มายากล มิสซี่นั้นก็ออกไปทันที โดยที่มีด็อกนะตามไปด้วย พร้อมกับที่พวกเขานะนั่งใกล้อาลาน่าและก็โม เมื่อการแสดงนะกำลังจะเริ่ม ด็อกก็เริ่มพูดจาดูถูกนักมายากล เมื่อนักมายากลนะเริ่มโชว์ เขาก็เอ่ยปากขออาสาสมัครมาร่วมการแสดงโชว์ครั้งนี้ด้วย ด็อกก็เลยแกล้งอาลาน่าให้เธอนะอาสา และนั่นก็ทำให้เธอนะต้องออกไปข้างหน้า ก่อนที่นักมายากลจะใช้มีดปาดลงไปที่แขนของเขา แต่ว่าก็ไม่มีแผล ขณะนั้นเพชรเนี่ยก็ได้ชวนให้โมเนี่ยเดินไปที่อื่นด้วยกัน หลังจากจบการแสดง นักมายากลเนี่ยก็ชวนเธอมาดื่มด้วยกันหลังเวที เขาบอกกับอาลาน่าว่าเธอไม่ควรจะดื่มสังสรรค์กับคนพวกนั้น และก็พูดจาใส่ร้ายด็อกกับโม แถมก็ยังบอกด้วยว่าถ้าเกิดเหตุรถไฟชนกันแล้วก็ก็คงจะดี จะได้กำจัดพวกที่เอาแต่ใจ และก็ชอบดูถูกคนอื่น อาลาน่าได้ยินอย่างนั้นนะก็รู้สึกขุ่นเคืองและก็เดินหนีไป แต่ว่าทันใดนั้นเธอเนี่ยก็เห็นว่าโมกำลังเดินไปที่ไหนสักแห่งกับด็อกและก็แมรี่ แต่ก่อนที่เธอจะตามไป มิสซี่เนี่ยก็ได้มาชวนเธอเต้นและก็ถ่ายรูปด้วยกัน ทางฝั่งของมิสซี่เนี่ยก็ไปห้องน้ำแล้วก็พบว่ามันล็อกอยู่ เมื่อเซดี้เห็นว่าห้องน้ำน่ะยังล็อกอยู่ ก็เลยตัดสินใจใช้กุญแจเนี่ยเปิดเข้าไปตรวจสอบทำให้เธอได้พบกับร่างของแจ็คสันจมกองเลือดอยู่ในห้องน้ำ แต่ว่าเธอก็คิดว่ากำลังโดนแกล้ง เลยพยายามจะพิสูจน์แต่ว่าเขากลับไม่รู้สึกตัวจริงๆ เธอก็เลยรีบออกจากห้องน้ำและก็ล็อกมันไว้ จากนั้นก็ไปบอกกับคานี่เรื่องศพในห้องน้ำ แต่ว่าคานี่นั้นก็ไม่เชื่อและก็คิดว่าอาจจะเป็นแค่การแกล้งกันเล่น บริเวณเตียงสองชั้นที่ไร้ผู้คน มิสซี่เนี่ยก็เดินไปเจอเข้ากับฆาตกรที่อยู่ในชุดกิ้งก่า ก็เลยคิดว่าเป็นแจ็คสันและก็เริ่มยั่วยวนเขา และจากนั้นไม่นานเธอกับเขานั้นก็อยู่ด้วยกันบนเตียง และก็ในชั่วพริบตาเธอนั้นก็ถูกแทงที่หน้าอกหลายครั้งจนตายคาที่ ขณะเดียวกันเซดี้กลับมาตรวจสอบที่ห้องน้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พบว่าไม่มีแม้แต่ศพหรือว่าคราบเลือดเลย เธอก็เลยมั่นใจว่าโดนแกล้งเข้าแล้ว ทางฝั่งของเซดี้ก็ไปเจอกับอาลาน่าที่บาร์ แล้วก็บอกเรื่องเจอศพในห้องน้ำ อาลาน่าได้ยินอย่างนั้นก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นฝีมือของด็อก ก็เลยเดินไปแล้วก็ตำหนิเขา เขาก็เลยปฏิเสธหลายครั้งแต่ว่าเธอก็ไม่เชื่อ เธอเนี่ยก็เลยไปหาโมแฟนหนุ่มของเธอที่อยู่ในห้อง วี ไอ พี แต่ว่าเธอเคาะประตูดังเท่าไหร่เขาก็ไม่ตอบ สุดท้ายเธอเนี่ยก็เดินจากไป ในตอนนั้นโมเนี่ยก็บอกให้เพชรออกห่างจากเขาซะ เพราะว่าเขาไม่อยากจะให้ความสัมพันธ์ของตัวเองเนี่ยพังลง ก่อนจะออกจากห้องแล้วก็ตามอาลาน่าไป ต่อมาอาลาน่าเนี่ยก็เดินมาเจอกับฆาตกรที่อยู่ในชุดกิ้งก่า เธอก็เลยรีบถามหาโม ในขณะที่ฆาตกรน่ะเตรียมยกมีดขึ้นมาแทงเธอโมน่ะก็ตามมาทันพอดีและก็พาเธอออกไปอาลาน่าก็มาตามหามิสซี่ที่พื้นเตียงสองชั้นแล้วก็พบว่าเธอนอนอยู่บนเตียงโดยร่างนั้นมีแต่เลือดเธอเลยคิดว่านี่อาจจะเป็นแค่การแกล้งกันเล่นก็เลยพยายามจะปลุกแต่กลับพบว่ามิสซี่นั้นไม่หายใจแล้วในขณะนี้นักมายากลน่ะก็เริ่มโชว์กลหายตัวโดยในขณะเดียวกันโมน่ะก็ถูกใครบางคนแทงเข้าที่คอเขาพยายามจะขอความช่วยเหลือจากเพื่อนแต่ก็ไม่มีใครเชื่อเลยจนกระทั่งเซดี้กับอาราน่านั้นมาเจอเข้าพอดีแต่มันก็สายไปแล้วเพราะว่าตอนนี้โมน่ะตายไปแล้วอาราน่าน่ะก็เลยบอกกับด็อกเรื่องที่มิสซี่ถูกฆ่าตายเมื่อได้ฟังแบบนั้นด็อกน่ะก็เลยมั่นใจว่าเป้าหมายต่อไปน่ะก็คงจะเป็นตัวเขากับอาราน่าเขาก็เลยตัดสินใจใช้ปุ่มฉุกเฉินบนรถไฟทางฝั่งของคาร์ลี่นั้นก็ไปห้องทำการแสดงและก็บอกให้ทุกคนน่ะถอดหน้ากากออกพร้อมกับให้รีบบอกทันทีถ้าเจอคนแปลกหน้าทางฝั่งของอาราน่าเนี่ยก็เริ่มพูดถึงเรื่องที่พวกเขาได้ทำไว้เมื่อสามปีก่อนและก็คิดว่าฆาตกรน่าจะเป็นเคนนี่พวกเขารู้สึกว่าการอยู่ท่ามกลางผู้คนนั้นไม่ค่อยปลอดภัยนักก็เลยพากันไปหลบในห้อง วี ไอ พี และก็ล็อกประตูไว้ด็อกเลยบอกว่าต้องอยู่ในห้องนี้จนกว่ารถไฟจะจอดที่สถานีและก็มีตำรวจนำมาช่วยในขณะที่พวกเขาน่ะกำลังถกเถียงกันว่าใครคือฆาตกรอาราน่าน่ะก็ฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าอาจจะเป็นฝีมือของนักมายากลจากนั้นเธอน่ะก็เดินออกไปจากห้องเพื่อจะไปเตือนคนอื่นระหว่างทางเธอน่ะก็เจอเข้ากับเซดี้พอดีก็เลยบอกว่าคนร้ายน่ะอาจจะเป็นนักมายากลก็ได้และก็ขอให้เธอไปที่หลังเวทีด็อกก็ได้เปิดวิดีโอเมื่อสามปีก่อนดูอีกครั้งหนึ่งแต่ไม่นานฆาตกรเนี่ยก็เดินเข้ามาฆ่าเขาต่อมาอาราน่าเซดี้และก็คานี่นั้นก็ได้ไปถึงหลังเวทีและก็ลองตรวจสอบดูก่อนจะเจอกับชุดแจ็คสันที่ถูกถอดทิ้งไว้แต่ก็ไม่เจอตัวนักมายากลเซดี้เนี่ยก็เลยเสนอว่าจะไปคุ้มครองเธอที่ห้อง วี ไอ พี แต่เมื่อทั้งสองคนไปถึงห้อง วี ไอ พี กลับพบว่าด็อกถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมเซดี้เนี่ยก็เลยพาอาราน่าไปพักผ่อนที่ห้องขณะที่เธอเนี่ยกำลังเฝ้าอยู่หน้าประตูฆาตกรเนี่ยก็หลอกล่อเซดี้ไปที่อื่นก่อนจะเข้ามาในห้องพร้อมกับใช้ขวานสับลงบนที่นอนแต่เมื่อเปิดผ้าห่มออกเนี่ยกลับเจอหุ่นของซีโมนนอนอยู่แทนที่จะเป็นอาราน่าจากนั้นเธอเนี่ยออกจากที่ซ่อนแล้วก็รีบวิ่งหนีฆาตกรเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้เขายังคงวิ่งตามเธอไปเรื่อยๆอาราน่าเนี่ยก็วิ่งหนีจนสุดท้ายเธอเนี่ยก็เจอเข้ากับเคนนี่เคนนี่ก็บอกว่าจะไม่ทำอะไรเธอแค่อยากจูบเธอตามที่เธอเนี่ยเคยสัญญาไว้เมื่อสามปีก่อนอาราน่าเนี่ยก็ยอมทำตามคำขอของเขาขณะที่กำลังจูบกันเธอก็กัดไปที่ปากเขาอย่างแรงและนั่นก็ทำให้เขาโกรธมากแต่ก็ยังไม่ทันได้ทำอะไรเขากลับถูกนักมายากลน่ะยิงเข้าที่กลางอกอาราน่าน่ะรู้สึกผิดว่าตัวเธอน่ะทำให้เคนนี่เป็นอย่างนี้ทั้งที่เขาแค่อยากจะเข้าสังคมเซดี้เห็นเธอกำลังเศร้าน่ะก็เลยเข้ามาปลอบพร้อมกับช่วยทำความสะอาดร่างกายเธอขณะที่กำลังจมอยู่กับความเศร้าอาราน่าน่ะก็ได้เปิดดูรูปที่ถ่ายกับเพื่อนๆในงานปาร์ตี้และก็พบว่าทุกคนน่ะมีมาสคอตกระต่ายอยู่ด้านหลังและคนในมาสคอตคนนั้นก็คือเคนนี่ทำให้เธอได้รู้ว่าเคนนี่นั้นอยู่ในงานปาร์ตี้ตลอดจากนั้นเธอก็เลยคว้าขวานขึ้นมาและก็ตามหาตัวนักมายากลแต่กลับพบว่าเขาจะตายไปแล้วคานี่ก็สั่งให้เซดี้นั้นไปนำปืนที่นักมายากลใช้นำมาให้เธอเมื่อเซดี้ออกไปเธอเนี่ยก็อยู่กับอาราน่าเพียงลำพังและคานี่เนี่ยก็ได้บอกว่าอาราน่าน่ะสมควรสำนึกผิดกับสิ่งที่เคยทำกับเคนนี่ลูกชายของเธอแถมก็ยังบอกว่าเธอเป็นคนฆ่านักมายากลเองเพราะหมอนั่นน่ะฆ่าเคนนี่ คานี่เนี่ยก็พูดถึงสิ่งนั้นด้วยความคับแค้นใจ ก่อนที่เธอจะทุบหัวของอาลาน่าจนเธอสลบ เมื่อเซดี้มาถึงพร้อมกับปืน คานี่เนี่ยก็แทงเข้าไปที่ไหล่ของอาลาน่าและกำลังเตรียมโยนเธอลงจากรถไฟ ทางฝั่งของเซดี้ก็ยิงปืนไปที่ประตูที่ถูกล็อก แต่กลับเพราะว่ามันน่ะไม่เหลือกระสุนเลย คานี่เลยบอกว่าเธอน่ะเป็นคนเอากระสุนออกเอง ขณะที่คานี่พยายามจะปิดประตู เพื่อจะโยนอาลาน่าลงไป จังหวะนั้นอาลาน่าน่ะก็ตื่นขึ้นมา และก็ดึงมีดที่เธอแทงอยู่น่ะออก เพื่อนำมันมาใช้แทงคานี่ จากนั้นก็เตะเธอลงจากรถไฟที่กำลังแล่นอยู่ ต่อมาตำรวจกับรถพยาบาลก็ได้มาถึงที่สถานี และก็รับตัวคนเจ็บกับคนตายไป สุดท้ายแล้วเรื่องราววุ่นวายเนี่ยก็จบลง และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆเลยฮะคิดว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยสำหรับผมนะฮะส่วนตัวเนี่ยมันก็คือหนัง slasher ไล่ฆ่าทั่วไปนั่นแหละนะครับเป็นการแก้แค้นของใครสักคนหนึ่งที่ถูกแกล้งตั้งแต่สมัยเรียนนะครับแล้วก็กลับมาแก้แค้นแต่ว่าที่มันหักมุมนิดนึงเนี่ยก็คือคนที่มาแก้แค้นนะไม่ใช่ตัวของคนที่โดนแกล้งแต่กลับเป็นแม่ที่มาแก้แค้นแทนลูกชายซะงั้นส่วนความโหดหรือความสยองเนี่ยก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับผมดูเอาฉากโหดดูเอามันเนี่ยก็พอแล้วนะครับเรื่องนี้แถมคนร้ายที่ใส่หน้ากากตัวตลกเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ basic มากๆนะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าคนต่างประเทศน่ะมักจะกลัวไอ้หน้ากากแบบนี้กันและพอมันยิ่งใส่แบบนี้ปากแบบนี้หน้าแบบนี้สีผมอย่างนี้และก็ถือมีดไล่ฆ่าคนเนี่ยมันยิ่งเพิ่มความน่ากลัวเข้าไปอีกอ่ะและสุดท้ายหนังเรื่องนี้ก็สามารถทำคะแนนจากเว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี ไปได้ สี่จุดห้า คะแนนส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะครับได้ไป แปดเปอร์เซ็นต์ และหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ ถ้าหากใครที่อยากชมสปอยมังงะตอนนี้อ้วนน้อยซอยสองกลับมาแล้วนะครับเป็นช่องที่จะรวบรวมมังงะสนุกสนุกโหดสยองขวัญดิบเถื่อนและไม่ใช่มังงะแบบที่เราเคยทำมาก่อนเพราะการ return กลับมาในครั้งนี้มันจะเป็นอะไรที่ดีกว่าเดิมและไม่ใช่มังงะภาพขาวดำมันคือมังงะภาพสีที่พวกเรานั้นได้รังสรรค์กันมาอย่างเต็มที่เพื่อจะให้เพื่อนๆและก็น้องๆนั้นได้อรรถรสในการรับชมมากขึ้นถ้าหากใครที่เป็นสายมังงะแล้วก็ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง